สวัสดีครับ ผมนาย Chaipanith อินสิงห์ทองนะครับ เลขที่ สิบเก้า นะครับ เรียนอยู่ อ่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับ วันนี้จะมาทำบทสัมภาษณ์ในหัวข้อการปรับตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ คลิปความยาว สิบห้า นาทีนะครับ อ่ะ ไปรับชมกันเลยครับ โอเค คำถาม คำถามแรกที่ผมจะถามก็คือ อ่า ถามข้อมูลส่วนตัวนะครับ ชื่ออะไรครับ อ่า แล้วคนตอบก็จะตอบว่า เออ ชื่อจริงหรือชื่อเล่นก็ได้ครับ อ่า อย่างสมมุติว่า อ่า ชื่อ Chaipanith ครับ อายุ สิบเก้า พอเขาตอบมาเราก็ถามที่อยู่อาศัยบ้านอยู่ไหนครับ อะไรอย่างเนี้ย ก็ตอบว่า เออ ถ้าเป็นผมก็ตอบว่า เออ บ้านอยู่สุขุมวิทครับ โอเค แล้วก็แบบมีพี่น้องกี่คน ทำงานอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ มีพี่น้อง สาม คนครับ ทำงาน อ่า ไม่ได้ทำงานครับ เรียนหนังสืออยู่ครับ แล้วก็ถาม แล้วก็จะถามเข้าประเด็นเลยนะครับ ต่อจากถามข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้ว ก็จะถามว่า ข้อแรกก็จะถามว่าคำถามแรกนะครับ ได้รับผลกระทบจากโควิดไหม อ่า ถามว่าได้รับไหม ได้รับเลยครับ ได้รับเต็มๆเลยครับ อ่า ได้รับหลายอย่าง ได้ แบบ ได้รับนี่คือได้รับ เขาอาจจะ พอคนถามก็จะถามกลับว่า อ่า ได้ เช่นอะไรบ้าง ผลกระทบที่ได้รับ ใช่ไหมครับ ก็คนตอบก็จะตอบว่า อ่า เรื่อง อ่า แบบลูกค้าไม่กล้าเข้ามาใช้บริการ หรือแบบว่าเข้ามาท่องเที่ยวเท่าไร เพราะว่ากลัวรู้ รู้สึกแบบไม่ปลอดภัย รู้สึกเสี่ยงอันตราย อะไรอย่างนี้ครับ ก็เป็นผลกระทบต่อแบบเศรษฐกิจด้านธุรกิจของการท่องเที่ยว ก็เลยรายได้มันก็ไม่หมุนเวียน มันก็เลยเป็นผลกระทบครับ อ่า ส อ่า คิด แล้วคิดว่าอีกนานไหมจะหมดโควิดครับ อ่า ถ้าตอบก็ โอเค อ่า คิดว่าอีกนานครับกว่าจะหมด เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้หมดง่ายๆครับ เพราะว่าขนาดแบบฉีดวัคซีนอะไรอย่างนี้แล้วก็ยังแบบมีคนติดเชื้อเพิ่มอยู่ทุกวันนี้อะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะอีกนาน อ่า คำถามต่อไปนะครับ อ่า มีวิธีการเตรียมตัวป้องกันอย่างไรครับ อ่ มีวิธีการเตรียมตัวป้องกันอย่างไร โอเค อ่า มี พกเจลล้างมือตลอดครับ แล้วก็ใส่แมส พก พกแมส แล้วก็ใส่ Face Shield อะครับ หน้ากากที่มันเป็นเหมือนกระจก ใส่ไว้ตลอดเวลาออกไปข้างนอก เวลาไปไหน ไปแบบ ไปปั๊มน้ำมัน หรือไปแบบไปซื้อข้าว อะไรอย่างเนี้ยครับ ควรพกไว้ตลอด วิธีการเตรียมตัว อะไรอย่างนี้ครับ เวลาไปเที่ยวที่ไหน อะไรอย่างเนี้ยครับ ก็แบบพกไว้ พกไปได้ครับ แบบไปไว้ป้องกันครับ กันไว้ดีกว่าแก้ครับ อ่า ส คำถามต่อไปนะครับ คิดว่าธุรกิจการท่องเที่ยวจะดีขึ้นไหม คิดว่าจะดีขึ้นไหมเหรอครับ อืม คิดว่าน่าจะดีขึ้นครับหลังจากหมดโควิด ถ้าแบบ อ่า นักท่องเที่ยวแบบว่าต่างชาติ พวกคนจีน คน ฝรั่ง อะไรพวกเนี้ย เริ่มทยอยกลับมาแล้ว ได้ เริ่มทยอยกลับมาเที่ยวไทยแล้ว อย่างเงี้ย ก็จะดีขึ้นเรื่อย ๆ เองครับ ในความคิดของผมนะครับ อ่า คำถามต่อไปนะครับ คิดว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะกลับมาดีเมื่อไหร่ อ่า คิดว่ากลับมาดีเมื่อไหร่ ก็อย่างที่บอกไปข้อเมื่อกี้เลย คำถามเมื่อกี้เลยครับ ก็คิดว่าจะกลับมาดีหลังโควิดหมดอะครับ ประมาณ อ่า น่าจะนานอยู่ ถ้าแบบว่าโควิดหายไวแล้วแบบนักท่องเที่ยวแบบมาใช้ หรือไม่ก็แบบโควิดอาจจะยังไม่หายสนิทก็ได้ครับ แต่ว่านัก นักท่องเที่ยวก็แบบเริ่มกลับมาเที่ยวที่แบบว่า เริ่มกลับมาเที่ยวแบบว่า ที่อุตสาหกรรมเราแล้ว ก็คือแบบว่าก็ มันก็น่าจะดีขึ้นช่วงนั้น น่า น่าจะดีขึ้นเองครับ คำถามต่อไปนะครับ ทำยังไงให้นักท่องเที่ยวกลับมาใช้บริการอีกครั้ง อ่า ทำยังไงให้นักท่องเที่ยวกลับมาใช้บริการอีก ก็คงต้องแบบสร้าง ถ้าเขามาแล้วก็คงแบบว่าต้องสร้างความมั่นใจให้เขา แล้วให้ ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบว่า เออ เหมือนอยู่บ้านเขา อะไรอย่างเนี้ย รู้สึกสบาย รู้สึกแบบ มีความสุข เอนจอย อะไร อะไรอย่างเนี้ยครับ มันแบบ ก็จะทำให้เขากลับมาอีกครั้งเองครับ อ่า คำถามต่อไปนะครับ คิดว่าแหล่ง แหล่งที่พักอาศัยปลอดภัยไหม คิดว่าปลอดภัยไหม ก็ต้อง อ่า อันนี้ไม่แน่ใจครับ ต้องแบบว่า ต้องลองไปดูก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าปลอดภัยไหม แต่ก็คิดว่าอาจจะเสี่ยงครับ อาจจะไม่ปลอดภัย เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นแบบว่า ท่อง ท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวมันแบบว่าคนมันหมุนเวียนออกตลอด อะไรอย่างเนี้ยครับ ก็เลยคิดแบบว่า คิดว่ามันไม่ปลอดภัย ต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง อ่า ต้องปรับตัวอย่างไรบ้างเหรอครับ ก็ เตรียมรับมือแบบว่าวิธีป้องกันอะครับแบบว่าอย่างแบบว่าเวลาแบบพวกร้านขายของชำหรือแบบ อ่าโรงแรมอะไรเงี้ยก็ต้องมีเจลแอลกอฮอล์ให้ตลอดอะไรอย่างเนี้ยครับคอยล้างมือแล้วก็แบบ ใส่แมสกันทุกคนอะไรอย่างเนี้ยครับใส่แมสใส่ Face Shield แบบว่าคอยป้องกัน แบบแล้วก็ไม่แบบว่าไม่ยืนชิดกันเกินไปอะไรอย่างเนี้ยครับ คงเป็นประมาณนี้ มีที่ที่อยากไปไหมหลังหมดโควิดอ่า มีไหมเหรอ มีที่ที่อยากไปไหม ถามว่ามีไหมก็ก็มีครับอยากไปครับอยากไปภูเก็ต ภูเก็ตหรือแบบว่าไปเที่ยวทะเลไม่ก็ไปเที่ยวเหนือครับพวกเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยครับไปเที่ยวบนเขาบนบนดอยเลย อ่า เพราะอะไรเหรอเพราะอะไร อืมเพราะว่า อยากไปพักผ่อนครับพักผ่อนร่างกายพักผ่อนแบบจิตใจแบบว่าพักผ่อนหลังแบบว่าสอบเสร็จอะไรอย่างนี้ครับจะได้แบบ ร่างกายจะได้รู้สึกสดชื่น ไปสังสรรค์กับเพื่อนไปปาร์ตีอะไรอย่างนี้ครับ ต่อมานะครับคำถามต่อไปนะครับเป็นไปกับใครครับอ่าน่าจะไปกับเพื่อนอะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีแฟน อ่าคำถามต่อไปนะครับไปทำไมอ่าไปพักผ่อนครับ คำถามต่อไปนะครับไปกี่วันครับอ่าน่าจะประน่าจะค้างคืนนะครับสามวันสองคืนประมาณนี้ ที่คิดคิดไว้ครับ อ่า ผลกระทบคือคือผลกระทบที่หนักที่สุดคืออะไร อ่าผลกระทบที่หนักที่สุด อืม ที่หนักที่สุดก็น่าจะเป็นด้านแบบว่า ด้าน อ่า ไม่มี ไม่มีนักท่องเที่ยวอะครับผมคิดว่าแบบว่าไม่ไม่ ไม่มีนักท่องเที่ยวมาใช้แบบมาใช้บริการมาแบบว่า มาพักอาศัยอยู่อะไรอย่างเนี้ยครับก็เลยคิดว่าแบบน่าจะเป็นผลกระทบที่แบบว่าร้ายแรงที่สุดอะ แล้วยิ่งมีผลกระทบแบบว่าบางที่แบบว่ามีข่าวว่าแบบ แหล่งท่องเที่ยวเนี้ยแบบติดโควิดอย่างเนี้ยครับยิ่งแบบว่ายิ่งได้รับผลกระทบใหญ่เลยเพราะว่าแบบทำให้แบบลูกค้าแบบไม่มั่นใจแบบ อาจจะแบบลูกค้าอาจจะไม่มั่นใจแล้วก็อาจจะไม่กล้ามาเพราะว่าได้ยินข่าวแบบว่าเออเนี่ยที่นี่มีการติดเชื้อเคยมีการติดเชื้ออะไรอย่างเนี้ยล ลูกค้าก็อาจจะรู้สึกกังวลว่าเขาอาจจะแบบว่า อ่าแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยแบบไม่กล้ามาหาเราอย่างเนี้ยครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบเหมือนกัน ผลกระทบมันเป็นผลกระทบที่หนักอยู่ที่ผมคิดว่านะครับ อื อ่านะครับคำถามต่อมานะครับเป็นระบบการดูแลความสะอาดในที่พักเป็นอย่างไรครับอ่าตอบนะครับอ่า มีหลายองค์ประกอบรรวมกันครับตั้งแต่การเว้นระยะการเข้าพักจากปกตินักท่องเที่ยวสามารถพักกันได้วันต่อวันครับต้องเปลี่ยนการเปลี่ยนเป็นการเว้นระยะการเข้าพักให้นานขึ้นครับเปลี่ยนจากแขกคนเดิมเช็กเอาต์ตอนเที่ยงเป็นแขกคนใหม่เช็กอินตอนบ่ายสองครับเป็นแขกคนใหม่ที่สามารถเข้าพักได้ในเก้าโมงเช้าวันถัดไปครับ อ่าเพื่อให้มีเวลาในการฆ่าเชื้อโรคหรือการใช้แอปพลิเคชันในการดำเนินงานทั้งการจ่ายเงินรับสลิปและการเปิดปิดประตูเพื่อเอ๊ยเปิดปิดประตูห้องเพื่อลดการสัมผัสครับอ่าคำถามต่อมานะครับคิดว่ามีความแออะแออัดไหมครับหรือมีคิดว่ามีความแออัดมากขึ้นหรือว่าลดลงครับอ่า คิดผมคิดตอบนะครับผมคิดว่ามีความแออัดแอความแออัดต้องลดลงครับแนวโน้มจากการท่องเที่ยวในอนาคตจากอดีตนักท่องเที่ยวต่างชาติใช่ไหมครับต้องการไปสถานที่สำคัญสถานที่ที่มีชื่อเสียงถึงแม้จะต้องเผชิญกับเพื่อนนักเดินทางจำนวนมากครับก็ตามแต่ในอนาคตสถานที่เหล่านี้อาจไม่อยู่ในตัวเลือกของนักท่องเที่ยวอีกต่อไปครับเพราะว่าต้องการการหลีกเลี่ยง อ่าเผชิญกับผู้คนจำนวนมากใช่ไหมครับเพื่อแบบเพื่อการรักษาระยะห่างในสังคมครับซึ่งอาจเกิดการท่องเที่ยวในอนาคตเมื่ออ่าในอนาคตเมื่อการรักษาระยะห่างกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นสถานสถานที่ท่องเที่ยวนิยอดนิยมก็อาจไม่จะไม่นิยมอีกต่อไปครับก็อาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเหมือนแบบจากปกติเราไปกับเพื่อนหลายๆคนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบลดลง แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวแบบว่าที่ที่คนชอบไปเยอะๆอะไรอย่างเนี้ยครับก็สรุปประมาณนี้อ่าสถานที่ท่องเที่ยวภายในเมืองการเยี่ยมชมนะครับสถาปัตย์อะไรสัมผัสวัฒนธรรมอาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นแบบว่ากลายเป็นแบบว่าไปแบบอ่าเที่ยวแบบวัฒนธรรมสิ่งแบบประเพณีของเราแทนอะไรอย่างเนี้ยครับ คิดว่าต่อจากนี้ทุกคนจะใช้อ่าคำถามนะครับคิดว่าต่อจากนี้คนจะใช้รถอะไรในการเดินทางบ่อยที่สุดครับตอบนะครับเป็นรถส่วนตัวครับคือทางเลือกหลักในการเดินทางครับแนวโน้มในการท่องเที่ยวในอนาคตจาก พฤติกรรมการท่องเที่ยวในช่วงกักตัวนะครับ ผู้คนใช้บริการการท่อง การเดินทางสาธารณะน้อยลงเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเชื้อโรคครับพึ่ง ซึ่งทำให้เกิด ความเคยชินด้านพฤติกรรมการท่องเที่ยว ดังนั้นวิธีการเดินทางจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการจัดทริปเที่ยว การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธสาธารณะอย่างรถบัสหรือรถไฟอย่างน้อย ส่วนการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวจะเพิ่มมากขึ้นครับเพื่อลดความเสี่ยงด้วยวิธีการเว้นระยะห่างในสังคมครับ ดังนั้นในการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวรูปแบบการเดินทางจึงเป็นปัจจัยสำคัญครับการท่องเที่ยวต่างประเทศจะรูปแบบในการเดินทางขนส่งสาธารณะเป็นการเช่ารถยนต์แทน สถานที่ท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม จากอดีตที่เคยแถวบริเวณเมืองหลังจากจบวิกฤตโควิดก็อาจจะเป็นท่องเที่ยวด้วยตัวเองมากขึ้น หลังจากจบวิกฤตโควิดการหลีกเลี่ยง การอยู่ร่วมกันกับคนแปลกหน้าเป็นระยะเวลานานเป็นเรื่องสำคัญเพื่อความ อ่าเพื่อลดความเสี่ยงจาก ความเจ็บป่วยครับ ผมคิดว่าในอนาคตคงจะเปลี่ยนไป กลายเป็นแบบว่า เที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปทัวร์ก็น่าจะน้อยลงอะครับ อืม อ่าคำถามนะครับคิดว่าด้านสุขอนามัย และความสะอาดอ่าและความปลอดภัย จะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างในธุรกิจ อ่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับ อ่าตอบนะครับหนึ่งเลยนะครับเรื่องเรื่องความสะอาดในอาคารครับบริเวณโดยรอบและบริเวณที่อาจ จะมีการปนเปื้อนหรือมีการสัมผัสบ่อยๆด้วยน้ำยาทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอเช่น พื้นครับผนังประตูกลอนลูกบิดราวจับรวมไปถึงห้องน้ำนะครับ แล้วก็สองนะครับมีระบบระบายอากาศและถ่ายเทอากาศภายในอาคารที่เหมาะสม ด้วยการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอครับ การจัดอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค อ่าแล้วก็เตรียมเจลล้างมือที่มีแอลกอฮอล์อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับไปไว้ในบริเวณพื้นที่ส่วนส่วนกลางครับ อ่าจัดเตรียมแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาด อะ อ่าอาคารด้วยครับสิ่งของเครื่องใช้การป้องกันสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน มีการป้องกันตัวเองโดยใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทำความสะอาด มืออย่างสม่ำเสมอหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้าปากจมูกโดยไม่จำเป็นครับ แล้วก็หากมี หากผู้ปฏิบัติงานมีอาการเจ็บป่วย เช่น มีไข้ ไอ จาม เจ็บคอ มีน้ำมูก ให้หยุดปฏิบัติงานแล้วเข้ารับการรักษาตรวจในสถานบริการสาธารณสุขทันทีครับ แล้วก็ต้องล้างมือด้วยน้ำหรือสบู่ หรือใช้แอลกอฮอล์ล้างมืออย่างสม่ำเสมอ โดยควรล้างมือสม่ำเสมอหลังสัมผัสจากอะไรต่างๆครับ อ่า แล้วก็จัดให้มีป้ายเตือนการล้างมือภายในห้องครับผม ก็ อ่า ขอบคุณคุณคุณ Chaipanith มากเลยครับสำหรับการสัมภาษณ์